ตอนนี้เรามาอยู่ในอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของพัทยาเลยก็ว่าได้ครับเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้เลยเราอยู่ที่สวนนงนุชสวนนงนุชตอนนี้เนี่ยเขามีการขยับขยายในส่วนของหลายท่านอาจจะรู้แล้วนะครับว่าเขามีการเพิ่มในโซนของไดโนเสาร์เข้ามาเดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินเล่นในสวนนงนุชกันทิ้งท้ายสำหรับวันนี้นะก่อนที่เราจะเข้าพักที่โรงแรมบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาเด็กๆเข้าไปเที่ยวกันก่อนครับ และนี่คือพี่เขาบอกว่าเป็นจุดที่ไฮไลท์ของที่นี่เลยยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็จะถ่ายเห็นคอยาวตรงนี้ทั้ง3ตัว ไม่รวมไอ้ตัวนี้นะแค่ตัวนู้นนะ ไม่รวมไอ้ตัวนี้นะ พี่เขาบอกว่าอันนี้คือพญาคชสารช้างเป็นตัวแทนของความสิริมงคลและอันนี้มีการผ่านการปลุกเสกมาเป็นที่เรียบร้อยเป็นคชสารที่คู่บารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ลอดท้องช้างครับเพื่อความเป็นสิริมงคลมาครับ
โอ้โหดูมันดิไม่ดูแล้วดูขามันดิขามันจับมือฉัน ขามันจับมือฉัน
ตัวหนีตัวหนี
ทำไมเป็นเด็กไม่ทะเลาะกันลูกไม่ทะเลาะกันก็ต้องแบ่งกันนะเป็นพี่น้อง
นี่โอ้ย
โอ้ยดูอมไปเพียบเลยดูดิลุง
อม
โอ้ยมันอมมันอมจริง
เออ ทำไมเป็นตัวแบบนั้นน่ะ
บอกว่ากว่าจะมาถึงมันต้องอมไปก่อน
โอ้โหฉลาด
ถ้ากินเม็ดนึงก็นานๆกว่าจะมา
ซื้อกล้วยสักหวีไหม
น่ารักอ่ะเอาวะ
จะเดินผ่านไปเฉยๆเหรอไม่ได้ไม่ได้
ขออะไร
เราจะเดินผ่านไปเฉยๆไม่ได้
ดีเลยกำลังหิวพอดี
4ครับผม
สี่ลูกเหรอหรือสี่
4 ลูกพอ
<laughs>
อันนึง ไป เราอุ้ยเราจะเดินผ่านเฉยๆไม่ได้
ไอ้ขอ นั่นนะรักรักรักโอ้ยรัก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 กันรักกันอาจารย์ ทำไมน้องไม่คิดเลยลู
คนนู้นมั่งคนนู้นมั่งคนนู้นมั่งคนนู้นก่อนรู้แล้วขอคนนู้นก่อนให้เขากินก่อน
ก
หวีเอาหวี
ลอง ปุ๊บ
เรียบร้อย
หนูลองดิ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
ดึงไว้ดึงไว้
ดูดิมันกัดเชือกจนเป็นอย่างเงี้ย
เอาลงลงเลยลงเลยลงเลย
ลองคิดว่าถ้าคนตกลงไปล่ะครับ
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
นี่ไงว่าในอาหารไอ้เข้ชั้นดีไอเนี่ย
มันไม่กินหนูหรอก
มันดุนมาส่งมันดุนมาส่ง
<laughs> ดุนกลับฝั่ง
เราเสร็จสิ้นจากนี่ฮะสวนนงนุชเป็นที่เรียบร้อยคือต้องใช้วิธีการขับรถเดินเอาจริงๆไม่ไหว 1,700 ไร่นะครับใครมาเที่ยวพัทยาก็มาเสพเรื่องของต้นไม้กันได้ที่นี่เป็นหนึ่งในสวนสวยที่สุดในโลกเขาบอกมี10สวนด้วยกันไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนบ้างแต่ที่นี่ติด1ใน10สวนสวยที่สุดในโลกคือสวนนงนุช พัทยา ถ้าพูดถึงพัทยานี่นึกถึงอะไรเป็นอันดับแรก
ทะเล
อ่าฮ่าจริงๆแล้วนะพัทยาไม่ได้มีดีแค่ทะเลนะ พัทยาหรือว่าจังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดหนึ่งที่อุดมสมบูรณ์มากๆทะเลภูเขาน้ำตกมีพร้อมหมดแต่วันนี้เรามาอยู่ที่นี่เราไม่ได้เน้นเกี่ยวกับทะเลแล้วเพราะเราไปทะเลมาแล้วแต่วันนี้
ไปมาแล้ว
เราจะไป adventure กันดูจากชุดที่ใส่ดูฮะ พร้อม adventure ไหมพร้อมไหมเดี๋ยววันนี้ครับเราจะให้วีวีขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ
ไปค่ะ
พร้อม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  สมัยตอนที่เป็นสกอยอ่ะขึ้นยังไง
เฮ้ย มันไม่สูงขนาดนี้พี่
วิธีเหยียบใช้ขาซ้ายเหยียบขาซ้าย
ซ้าย
ซ้ายเหยียบแล้วก้าวขึ้นมา
ซ้าย มันก็ไม่ได้ว่ะงั้นพี่ขึ้นเลยดีกว่า
โถสภาพการขึ้นรถไอ้วี่ต้องดูให้มันแบบ
เออ คือที่บ้านหนูอ่ะแม่ไม่ให้นั่งมอเตอร์ไซค์
นั่งวีลแชร์ไง การขึ้นรถเนี่ย เห็นไหม
พี่ไม่ไหวกับพี่ระวังกางเกงนะระวังกางเกง
อันนี้ไม่ไหวไม่ใช่แนวเราที่นี่คือ ATV and Buggy Adventure
ค่ะ
เขามีทริปนี่ฮะที่เราจะไปคือรถคันนู้นเลยครับเป็นรถบักกี้4ที่นั่งงานนี้ฮะ วีวีขับผมนั่ง
แน่นอน
ตักนั่ง
สัญญาแล้วนะ
ตากล้องนั่ง
สัญญาแล้ว
พี่พูดเล่น
ไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่ง
สัญญาแล้วนะ
พี่พูดเล่น
ไม่นั่ง
พี่พูดเล่นเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่าพี่ๆเขาจะพาเราไปไหนแต่ทางที่เราจะไปเราเลือกทางที่โหดที่สุดที่เขามีใช้เวลาไปกลับเนี่ยประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง
ใช่เขาบอกเมื่อกี้
แล้วก็ระยะทางรวมทั้งสิ้นไปและกลับ34 กิโลแต่เป็น34 กิโลที่อยู่ในป่าและขึ้นเขาแล้ววันนี้บอกเลย ผมเจอโคลนเจอน้ำ ผมจะใส่ไม่ยั้งแล้วดูสภาพตอนนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง
Before กับ after
ตอนเลิก
Before กับ after
ไปดูครับ
วัยรุ่นสร้างตัว
สอ
เด็กเก็บตั๋วเด็กเก็บตั๋ว
<laughs>
ได้เก็บตั๋ว
รถซิ่งคันนี้รถบักกี้4ที่นั่ง
ไหนพี่บอกให้หนูขับไง
<laughs> ใครจะกล้านั่งกับมึง
หนูขับรถได้ว่าแต่เกียร์ P นี่เกียร์นี้ไปใช่ไหม
<laughs> ใช่เกียร์ P เดินหน้า
โอเคแล้วเกียร์ R นี่ก็คือ
เกียร์ R นี่เลี้ยวซ้ายไอ้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา R คือ right
Right N คือ North เหนือ
ใช่
ตรงข้างหน้า
เดี๋ยวเราไปลุยกันครับไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวพี่ๆเขาพาไปลุยครับ มั่นใจในกูมั่นใจในกู โคตรโหดเลยโคตรโหดเลย หนูหูไหมพี่หนูหูไหม เป็นไง
ดูสภาพด้วย
เห็นฝีมือยัง นี่นะถ้าไม่ใช่ฝีมือพี่เขา <laughs> เราก็ไม่ได้ขึ้นมาเราไม่รู้จังหวะไงก็เลยไม่อยากเสี่ยงกลัวมันไปเบรกกลางเนินแล้วมันรถมันไหลลงก็คิดไปต่างนานาว่าถ้ามันไหลลงแล้วมันคงจะตีลังกาแล้วภรรยามีลูกสาวอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
กลัวความสูงก็บอกเขาไป โดน
<laughs> อันนี้ยังไม่ยากนะก็มียากกว่านี้อีกนะแต่ไม่ได้เนินอย่างนี้แต่มันเป็นทางหินบนยอดเขายอดนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นกัน
ลงไปทางนี้เราถอยหลังก่อนครับ ได้อยู่ได้อยู่ ลงไปเลย พอแล้วครับถอยหลังแล้วครับ
ได้เย้
ในที่สุดก็ทำได้
เย้
ในที่สุดก็พึ่งพาตัวเองได้แล้ว
เกือบถอดใจแล้ว ที่ไหนเนี่ย อันนี้ที่ไหน
พัทยา
ใช่พัทยา อันนี้เป็น viewpoint พี่เขาบอกว่าสำหรับมือใหม่อย่างเราขึ้นมาถึงนี่ได้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่บางจังหวะเนี่ยเราก็ต้องให้พี่เขาช่วย อย่างภาพจังหวะเนี้ย
จริงๆมันไม่ได้เป็นที่คนใช่ไหมครับ มันเป็นที่รถ
เป็นที่คนนี่แหละครับ เป็นที่คนครับ คือรถมันติดจริงๆพอมันติดเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่กล้าที่จะดันรถขึ้นมาต่อก็ต้องให้พี่เขาช่วยขับเดี๋ยวเราต้องลงไปทางนั้นอีกก็ต้องลองดูเดี๋ยวต่อไปยังไม่จบนะไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยก็จะมีน้ำตกมีส้มตำมีลาบ มีข้าวเหนียวมีซุปหน่อไม้ มึงจะไม่พูดไม่ห้ามอะไรกับกูสักคำเลยหรือไงล่ะ
ไปเลยได้ไหม
สุดยอด
สุดยอด
ไม่ได้ทะลุน้ำตกไปเหรอ
สุดยอด
ฉันจะลงไปเล่น
นึกว่าจะทะลุน้ำตกขึ้นไปเลย
ล้างตัวได้ เราดั้งด้นมาไกลเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้ใหญ่โตอะไรหรอกแต่มันได้ประสบการณ์เว้ยคือขับรถมามันไม่ง่ายนะเอาจริงมือแบบปวดหมดมันได้ประสบการณ์ ไปไหน
ไปต่ออ่ะ
ไปต่อไหนไหนยังไม่ถึงทางออกเลยหิวแล้ว
นี่ตอนนี้เราอยู่ข้างในสุดนะ
<laughs> เดี๋ยวตอนออกเราจะเปลี่ยนคนขับมึง ทีมนี้ สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเหมือนกัน
โอ้โหไม่ได้พี่อะเนินมาแก้ตายบอกเลยเฮ้ยว่างๆมาพัทยาถ้ามองข้ามทะเลไปโบ้เบื่อทะเล feel นี้ผมว่า อันนี้สนุกก็ตอนนี้มีแต่คนที่
ใส่หมวกอาบน้ำไปไหนเนี่ยเจ๊ ใส่หมวกอาบน้ำไปไหน
เอาแล้วหมวกกูไปไหนนะ เอาหมวกกูไปไหน หมวกไปไหนอะ กูอยู่อย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็ไม่มีใครบอกด้วย แล้วบอกว่าถ้าเราเบื่อ feel ทะเลมาพัทยาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ ATV and Buggy Adventure บอกเขาว่าขอทางที่โหดที่สุดเหมือนที่ผมเคยมาลองดู
อันนี้โหดสุดยังครับ ยังมีอีกใช่ไหมไปไหม <laughs>
แรงทุกดอกบอกเลยเจอน้ำเนี่ย ผมดับเครื่องได้เลยนะพี่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กดผิดทาง <laughs> ไปสตาร์ทใหม่ทีนึง
ไม่เห็นเปื้อนเลย
เหรอเนี่ยไอตัวเนี้ย อันนี้ดิอันนี้ดิทุกอย่างมันเปื้อนหมดนะลองสังเกตนะหน้ามันนะ
ไม่ได้เรามีหน้าเป็นอาวุธเราต้องเวลาเจออะไรมาเราต้องท่านี้
<laughs> อ๋อหน้าเป็นอาวุธจริงๆแล้วอยากให้ขนตามันเลอะแต่ขนตามันไม่เลอะ
ใช่ คือมันทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะเราเจอน้ำปุ๊บเราก็ท่านี้
อ๋อนี่เขิน เวลาสมมุติเราเจอคนหล่อปั๊บ
เขินน้ำ
และนี่คือวันนี้ของเราครับที่ ATV and Buggy Adventure สุดยอด มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายหมีสาขาบางแสน ง่ายๆเลยอยู่ถนนข้าวหลามก่อนหน้าบางแสนกลับรถเป็นทางออกกรุงเทพอยู่ตรงข้ามกับร้านทองกุ้งบางแสน ที่เนี่ยเขาบอกว่าเนื้อของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเป็นเนื้อวัวแองกัสนำเข้ามาจากอาร์เจนตินา อนุญาตชิมก่อนแล้วกัน ตักเจออะไรโอ้โห เครื่องในเขาแบบจัดเต็มมากอ่ะ นี่ กินเปล่าๆก่อนระวังไฟนะไฟแรงนะ ชิมน้ำก่อน ไม่ได้แบบ เข้มข้นถึงขนาดโอ้โหเค็มปี๊ดขนาดนั้นแต่หอมเนื้อ หอมเครื่องเทศแต่ที่เด็ดมันคืออันนี้ คือจะให้ดีนะจริงๆแล้วมันต้องทำน้ำจิ้มคือตักน้ำส้มเขาใส่พริกป่นใส่น้ำปลาน้ำตาลนิดนึงแล้วจิ้มเดี๋ยวลองทำดูจะชิมอันนี้ก่อน ของโปรดเลยม้าม ข้าวกะเพราเนื้อวากิวน้ำปลาหน่อยกะเพราแห้งๆนะ นะนะ นะ นะ กะเพราดี กะเพราดี กะเพราเข้มข้นแบบจริงไม่ต้องใส่น้ำปลายังได้เลยโอ้อร่อยกะเพราอร่อย นี่จะบอกว่าถ้าใครไม่กินเนื้อไม่ต้องกังวล เขามีข้าวหมกไก่ข้าวหมกเนื้อ เขาไม่ได้ใช้ข้าวสวยบ้านเรานะเขาใช้เป็นข้าวนำเข้าจากอินเดียข้าวบาสมาตีเป็นข้าวพรีเมียมจากอินเดียข้าวจะไม่ยาวๆกินข้าวมันไก่อร่อยข้าวหมกไก่นอกจากเกาเหลาเนื้อมีอะไรพวกนี้นะเขายังมีของสดด้วยนะมีพวกห้อยจ้อปูแล้วก็มีปูนึ่ง ตู้แช่มีสั่งเขาได้เด็ด สรุปโดยรวมครับใครมาบางแสนนะชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหมี ที่เด็ดของเขาเลยเอาจริงๆนะสำหรับผมนะผมให้ข้าวผัดกะเพราเนื้อราดข้าวโคตรอร่อยส่วนข้าวหมกไก่ดีก๋วยเตี๋ยวเนื้อผมให้กลางๆแต่มันได้ความเป็นเนื้อนี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหมีบางแสนจังหวัดชลบุรี ถึงเวลากลับแล้วครับ กลับบ้าน เฮ้ยเกือบก่อนกลับมันจะมีร้านหนึ่งนะร้านกาแฟร้านนี้เขาอร่อยนะไปดูกันว่าร้านนั้นอ่ะโอ้ยอร่อยขนาดไหนแต่อร่อยแหละ ร้านเขาดี และแล้วเราก็มาถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับพอดีได้เป็นพนักงานใหม่เดี๋ยวฝากน้องทำงานด้วยนะ ขัดส้วมขัดส้วมหน้าที่คือขัดส้วมอย่างเดียวเลยเพราะมันชอบหาอะไรกินอยู่ก่อนอย่างที่บอกว่ามันมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งโอ้โหร้านนี้นะเขาบอกว่าเขามีจุดขายจุดเด่นของเขาร้านกาแฟไม่เหมือนใครด้วยนะนี่เจ้าของร้านนี่
คนนี้ก็หน้าตาดีหน้าตาดี
หน้าตามันดีนะ ก่อนทำงานกินกาแฟก่อนไหมเอากาแฟอเมริกาโน่หนึ่งแก้วอเมริกาโน่ที่นี่ก็ไม่เหมือนใครนะเขาจะปั่นก่อนนะไม่ได้ปั่นกับน้ำแข็งนะปั่นกาแฟเปล่าๆมันเป็น signature
Espresso shot please.
อ้าวไหนๆก็มาทำงานแล้ว จ่ายค่ากาแฟด้วย
คนละครึ่ง
โอ้โหแม่งมีคนละครึ่งด้วย
โคเด แถวบ้านมีคนละครึ่งแถวบ้านมีคนละครึ่ง
ไม่ มีคนละครึ่งเลยเหรอ
อย่าเด้อย่าเล่นเล่นเพราะจ่ายจริงนะ
แล้วตังค์ก็ไม่มีห้ามสั่งกาแฟด้วยซื้อต้องจ่ายตังค์นะครับกาแฟ ครับผม ฝากไว้ด้วยนะ ร้านกาแฟ The Ghost House at RCA Block D ครับ
คัดไปแล้วอ่ะ
ไง
เออเหมาะเหมาะเหมาะเหมือนลุงเลี้ยงไก่
คราวที่แล้วมันไม่ ต้องขนาดนี้นี่หว่า อ้าว